จะเป็นอย่างไรถ้าแก้วต้องตีบอริกบ้านสิบห้าแก้วจะโชว์ไก่เอ้ยโชว์เทพได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวนี้นะครับแคนแก้วก้าแฟมิลี่ครับได้กดบอริกมานะครับเรากดมาที่สิบห้าหลังครับโดยวันแรกเราเจอกับแคนอดาลปาร์กินครับเราตีไปหกไม้ได้มาสิบสี่ดาวครับแคนคู่ต่อสู้ตีไปเจ็ดไม้นะครับได้มาสิบสามดาวเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับโดยแคนแก้วเนี่ยมีกฎว่าเราจะตีบ้านตรงข้ามกันครับซึ่งแก้วอยู่ลำดับที่หนึ่งเลยครับต้องตีบ้านลำดับที่หนึ่งเลยส่วนแก้วใช้นะครับแก้วใช้เป็นเยติแม่มดแมนครับไม่รู้ว่ามีใครเคยเล่นไหมแต่ก็น่าสนใจนะครับที่เด็ดเลยนะครับที่แก้วใช้แก้วใช้อาคมเขาเรียกว่าอาคมเรียกกลับเนาะเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันครับโดยแก้วจะไปบอกครับว่าแก้วจะเข้ายังไงแก้ววางแผนยังไงเนาะนี่คือบ้านที่เจอครับก็จะเป็นบ้านสิบห้าที่โหดใช้ได้เลยครับเราจะเข้ายังไงดี การเข้านะครับที่แก้วเห็นนะครับว่าจะเข้าเนี่ยแก้วเห็นว่าบริเวณบ้านครับมันมีทางเปิดนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับโดยก็นี่เลยเนี่ยแก้วจะโจมตีป้อมซามนะก่อนเลยครับเพราะว่ามันโจมตีฐานที่มีเลือดเยอะๆได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นเปก้าที่เราใช้หรือว่าเยติที่เราใช้นะครับแกเข้าไปนะครับแก้วไม่แน่ใจว่าแก้วจะโดนดักไหมแก้วจะเข้าไปด้านล่างครับโดยใช้บอลลูนไปก่อนเพื่อที่จะเป็นตัวแทงให้กับเรือเหาะรบนั่นเองและเรือเหาะรบเข้าไปนะครับจะเข้าไปที่ป้อม ซามนะนั่นเองแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปนะครับเราก็จะได้ซามนะแล้วก็จะโจมตีตรงนี้ได้จากนั้นนะครับแก้วจะเข้าด้วยปูเรนครับด้านขวาเพื่อที่จะทำการเป็นปูเรนบอลครับบริเวณด้านนี้จะพังลงไป แล้วก็ด้านล่างเราจะปล่อยคิงแล้วก็ปล่อยแม่มดลงไปนะครับก็จะเป็นการตัดทางครับแล้วตรงนี้แก้วจะใช้ระเบิดลงไปนะครับไม่แน่ใจว่าจะเปิดได้ไหมแล้วเราจะเข้าไปนะครับตรงนี้เราจะใช้กระโดดเพื่อที่จะเข้าไปนะครับพอบ้านพังลงไป พอตอนโจมตีบ้านครับเราจะใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับแล้วก็ตอนบ้านพังลงไปนะครับเราจะใช้ทางฝั่งของน้ำยาที่กลับนะครับเอาไปปล่อยด้านบนลงมานั่นเองก็หวังว่าแก้วจะสามารถทำการเก็บสามดาวได้ครับยังไงร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะครับโอเคเราโจมตีเลย ก็นี่เลยนะครับเราทำการใช้ทางฝั่งของ ปูเด่นครับลงไปก่อนแก้วปล่อยปูเด่นลงไปตรงนี้เลยนะครับและแก้วปล่อยนางฟ้าลงไปห้าตัวเลยโอเคแก้วมาด้านล่างครับแก้วคิดว่าแก้วจะใช้คิงลงไป แล้วก็ใช้ แม่มดลงไปสองตัวนะครับเราใช้ บอลลูนไปสองตัวนะครับและใช้เรือเหาะรบเข้าไป เราปล่อย ยาบ้าครับลงไปด้านในได้ไหม แก้วคิดว่าแก้วปล่อยยาบ้าลงไป โอเคก็จะเข้าไปนะครับปูเดนจะเข้าไปซาโมนะก็จะพังลงไปนะครับจากนั้นด้านนี้จะโดนตัดแล้วนะครับเราใช้ควีน เราใช้ควีนมาด้านขวานะครับตรงนี้เลย แล้วก็จะปล่อยโกแข็งลงไปหนึ่งตัวนะครับเราใช้ เปก้าลงไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ ปล่อย เยติระเบิดลงไปนะครับเข้าไป ควีนจะเข้าไปนะครับเราปล่อยยาบ้าไปก่อนเราใช้กระโดดลงไป เราใช้แม่มดลงไปนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไปหมดเลยโอเคเราจะเข้าไปกันครับเราใช้ยาบ้าลงไปด้านใน เราสามารถที่จะแช่ไปที่เสา ลาวาได้นะครับแล้วก็จะเข้าไป เราสามารถที่จะไปถึงบ้านได้นะครับเดี๋ยวเราใช้ skill คาพีมตะกันนะครับก็จะเข้าไป โอเคเราปล่อยยาพิษใช้ skill คัมภีร์มตะเลย แล้วปล่อยยาบ้าไปหนึ่งขวดเลยนะครับก็จะเข้าไปที่บ้านเราจะใช้อาคมเรียกกลับนะครับเรียกกลับมาเมื่อบ้านพังลงไปนั่นเอง ก็ยังไม่พังลงไปเนาะเราจะเข้าไปนะครับโดย ทางเราเข้าไปนะครับเราเรียกกลับเลย ฟึบออกมาหมดเลยนะครับแล้วเราใช้โกแข็งไปด้านบน ใช้น้ำยาเรียกกลับลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยเจ ลงไปด้านขวานางฟ้าครับเราแช่ไปก่อนหนึ่งที นางฟ้าจะได้มาได้นะครับแล้วก็จะเข้าไป เราจะเข้าไปนะครับโดยทางเราลงมานะครับมีควีนที่เราเรียกกลับมานะครับก็จะลงไปเจ๊เข้าไปนะครับแล้วก็เจอกับหนักเลยนะครับเราปล่อย skill ชิ่งชิ่งไป แล้วเราก็จะแช่ไปนะครับทางด้านไหนดี โอ้ไม่ไหวนะครับบ้านนี้ damage หนักเลยครับเราพยายามโจมตีแล้วนะครับแต่ก็ยากเลยทางฝั่งของควีนครับตายลงไปแล้วเราเข้าไปนะครับบอริกวันแรกก็แป๊กแล้วนะครับเราได้ไปเพียงแค่สองดาว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับสูตรที่แก้ววางแผนไว้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อในวันที่สองเลย วอริกวันที่สองมาถึงแล้ว วันนี้แคนแก้วก้าแฟมิลี่โคจรมาพบแคนเกมมิ่งเซ็นเตอร์นะครับเราก็ต้องตีบ้านลำดับที่หนึ่งเช่นเคยโดยพวกเราครับทำผลงานได้ดีมากๆเลยครับสองดาวสามดาวนะครับมีหนึ่งดาวบ้างครับแต่ก็ถือว่าได้สามดาวค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวแก้วจะมาตีบ้านลำดับที่หนึ่งเลยนะครับโดยสุดที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นทางฝั่งของซุปเปอร์พัฒนูล่องหนน้ำยาโคนครับแล้วก็ใช้เป็นมังกรและนักขี่มังกรครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมแก้วถึงใช้สูตรนี้ ก็จะกดเข้ามานะครับบ้านที่เจอนะครับเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะแออัดนะครับก็ค่อนข้างที่จะ compact ครับแล้วก็เราโจมตีไม่ยากเลย สิ่งที่แก้วใช้นะครับแก้วจะใช้ทางฝั่งของ เรือเหาะนะครับมาเทซุปเปอร์พนูครับโดยแก้วตั้งใจที่จะเทประมาณนี้นะครับก็ประมาณป้อม เอ็กโบเนาะพอเราจะเข้าไปกันครับแล้วก็จะโจมตีไปที่บ้านได้ครับถ้าว่าเราปล่อยทางฝั่งของซุปเปอร์นูลงมาที่ป้อม เอ็กโบครับเราสามารถที่จะใช้ยาโคนครับมาประมาณตรงนี้ได้ครับกำแพงด้านในนะครับมันก็จะโคนมาฝั่งนี้ได้นั่นเองก็สามารถที่จะยิงถึงบ้านได้นะครับแก้วเลือกที่จะใช้ยาโคนเพียงแค่ขวดเดียวนะครับแล้วก็เลือกที่จะใช้น้ำยาล่องหนถึงเจ็ดขวดเลยนะครับเพื่อที่จะใช้ต่อสู้กับน้ำยาล่องหนนั่นเองเพราะน้ำยาล่องหนครับจะล่องหนบ้านทำให้เราอาจจะเป็นปัญหาได้นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ น้ำยาล่องหนหกขวดครับแล้วก็ใช้แมวโคลนสองขวดเนี่ย คือเราจะโจมตีบ้านไม่พังลงไปนั่นเองหรือไม่มันก็เสี่ยงเนาะแก้วก็เลยเลือกที่จะใช้แบบนี้ และการเข้านะครับเราจะเข้าด้านซ้ายเพราะถ้าเราเข้าด้านซ้ายนะครับเราสามารถที่จะใช้ปูเดนคัมภีร์ผลอมตะปูเดนได้นะครับแล้วก็จะเข้าไปแก้วเดาว่าน่าจะมีทอร์นาโดครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ใกล้กับทางฝั่งของซามูรานะครับเขาน่าจะดักครับอาจจะเป็นแถวๆนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วก็การเข้าแก้วคร่าวๆนะครับว่าแก้ววางแผนว่าแก้วจะโจมตีผู้กล้าก่อนเลยนะครับด้านบนและแก้วจะปล่อยมังกรลงไป ก็จะยัดเข้าไปนั่นเองก็หวังว่าไม้นี้แก้วจะสามารถทำการเก็บสามดาวได้นะครับยังไงผู้ชมก็ร่วมรุ้นและเป็นกำลังใจให้นะครับแก้วเลือกที่จะเอาซุปเปอร์ธนูไปสี่ตัวโดยไม่ใช้ตัวที่ทดสอบเลยนะครับเพราะว่าเราจะลงในตำแหน่งที่มีสิ่งก่อสร้างอยู่นั่นเอง เดี๋ยวก่อนนะแก้วมองว่า เราสามารถที่จะ ใช้ผู้กล้านะครับโอเคแก้วขอเปลี่ยนก่อนนะครับแก้วลืมลืมปรับไว้ตั้งแต่แรก เดี๋ยวแก้วจะปรับนะครับโดยแก้วจะทำการใช้ เจนครับไปกับดิกกี้ครับแล้วก็ปูเดน ปูเดนเราไปกับทางฝั่งของ อันนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็คิงนะไปกับทางฝั่งของ ฟอร์ตี้ละกันโอเค นี่แหละพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราโจมตีกัน โดยแก้วจะกดโจมตีเลยนะครับ พร้อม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 แล้วนะครับกดโจมตีเลย โอเคตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับก่อนที่จะโจมตีเราจะปล่อยบอลลูนลงไปก่อนครับแก้วปล่อยลงไปหกตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามปล่อยปูเดินลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยเรือเหาะรบเข้าไปนะครับเราจะเข้าไปให้ลึกที่สุดเลย แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับตรงนี้ แล้วก็ปล่อยฐานออกมานะครับแล้วก็จะใช้ยาบ้ายาโคนล่องหนลงไป โอเคเราจะเข้าไปนะครับล่องหนไปเพิ่ม และแก้วก็จะทำการล่องหนลงไปเพิ่ม โอเคบ้านจะล่องหนนะครับเราจะเข้าไป เราล่องหนไปเพิ่มเลย เรามีล่องหนเยอะนะครับสามารถที่จะใช้ได้ เราปล่อยไปเพิ่มนะครับโอเคเหลือหนึ่งขวดเนาะเก็บไว้ใช้กับมังกรละกันก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเจอบ้านที่เป็นอาคมล่องหนครับสามารถที่จะเอายาโคนมาเพียงแค่ขวดเดียวนะครับตอนนี้แก้วพังด้านซ้ายไปได้เยอะมากๆเลยแก้วมองว่าแก้วจะเข้าด้วยมังกรด้านซ้ายนะครับฉะนั้นแก้วจะเปลี่ยนใจนะครับก็จะใช้คิงลงไปด้านซ้าย ซ้ายมือนะครับแล้วก็ <laughs> มังกรคือด้านบนเนาะไม่ใช่ด้านซ้ายนะครับแม่แก้วลงทิศลงทางไปหมดแล้วนะแล้วปล่อยบอลลูนไปก่อนครับปล่อยมังกรลงไป แล้วปล่อยนักขี่มังกรลงไปนะครับเราใช้เจ๊เข้าไปนะครับแล้วก็จะแช่เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้แช่ป้อมด้านในได้ครับโดยแก้วมองว่าเราจะเข้าไปนะครับเราปล่อยยาพิษไปที่ ไปที่ queen โอเคแก้วไม่มียาบ้าเนาะเราแช่ไปหนึ่งทีครับแล้วก็จะเข้าไป โอเคเราสามารถที่จะล่องหนไปได้นะครับโดย queen จะเข้าไป king จะเข้าไปนะครับแต่น้ำยาล่องหนมันทำงานเนาะ เราล่องหนลงไปเลย โอเคมังกรจะเข้าไปนะครับเจ๊จะเข้าไปจะตายลงไปแล้วนะครับเราชิ่งไป ดิกกี้มานะครับมาช่วยกัน แล้วก็ป้อมอิฟโนนครับจะพังลงไป ด้านบนครับมังกรโจมตีเข้าไปได้ไหมโอเคเราได้อิฟโนนครับแล้วก็จะตายลงไปเหลือมังกรไม่กี่ตัวแล้วนะครับแต่ queen อยู่ด้านล่างนะครับมากับฟอร์ตี้แล้วก็มากับยูนิคอร์นนะครับเราอาจจะต้องกะจังหวะการใช้ skill หายตัวให้ดีเลย โดย queen จะเข้าไปนะครับเราใช้ skill หายตัวเลย มังกรไม่ไหวนะครับเจอป้อมผู้อยู่นะครับและ X-Bow สองป้อมมันยากต่อการที่เราจะโจมตีโดยใช้ทางสายอากาศแล้วก็ queen เลยนะครับทำให้ไม้ที่สองครับแก้วไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับแก้วได้ไปทั้งหมดสองดาว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับน่าเสียดายนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้ครับอาวุธเหลือไม่เยอะแล้วนะครับแต่ที่น่ากลัวนะครับคือป้อม X-Bow ที่อยู่ด้านในแก้วว่าถ้าเราขยับมาด้านบนครับทำการโคนขึ้นมาด้านบนครับประมาณนี้นะแถวนี้เนี่ยแก้วว่าเราน่าจะคุ้มกว่านี้เนาะ โอเคเราก็จะได้ไปสองดาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลากไป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแต่ยังดีไม่พอขออภัยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในวันที่สามวันต่อไป โอเคก็เรียบร้อยนะครับเราจบไปที่สองดาว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอริกวันที่สามแคนแก้วก้าแฟมิลี่โคจรมาพบกับแคนโนวาโซนิกครับบ้านแก้วกันได้นะครับเขาตีได้ดาวเดียวนะครับเดี๋ยวแก้วจะไปตีนะครับหวังว่าเราจะไม่ไม่ได้ดาวเดียวแบบเขาเนาะโดยสุดที่ใช้นะครับขอบอกเลยนะครับว่าครีเอทีฟมากๆเลยนะครับแก้วใช้เป็นซูเปอร์มังกรครับแล้วก็แก้วใช้น้ำยาแผ่นดินไหวนะครับแก้วเอาไปสิบสองขวดเลยนะครับรวมถึงทำการใช้แผ่นดินไหวสองขวดเพื่อที่จะไปโจมตีอาวุธด้านในนั่นเองแล้วก็ฐานแคนครับแก้วใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับก็จะเป็นนักขี่มังกรบอลลูนบอลลูนจรวดครับเอามาเพื่อเช็คกับดักนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับโดยแก้วน่าจะไม่พลาดอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับโดยแก้วจะเข้าไป บ้านที่เจอนะครับก็จะเป็นบ้านทรงนี้เลยนะครับคือบ้าน สิบห้าโหดมากๆเลยนะครับเราจะเข้ายังไงดี การเข้านะครับเราจะเข้าโดยที่ แก้วจะทำการใช้แก้วเห็นว่าบ้านหลังนี้ครับเป็นป้อมลาวานะครับแล้วก็มันมีป้อมพวกป้อมพ่อมดครับมันเป็นอาวุธที่กระจายนะครับแก้วก็เลยจะเข้านะครับแถมมันไว้ใกล้ๆกันครับเราสามารถที่จะใช้ซูเปอร์มังกรไปโจมตีได้ดีเลย แกเห็นว่าบริเวณบ้านนะครับตรงนี้จะมีป้อมเครื่องยิงหินครับแล้วก็จะมีหอคอยอาคมล่องหนครับแก้วต้องการที่จะพังลงไปแก้วสามารถที่จะใช้แผ่นไหวลงไปได้นะครับปล่อยแผ่นไหวลงไปตรงนี้แล้วก็ใช้น้ำยาสายฟ้าลงไปด้านล่างสี่ขวดครับพังป้อม หอคอย อาคมนะครับแล้วก็ใช้ไปที่ป้อมเครื่องกวาดอากาศครับด้านบนก็เช่นกันเราจะปล่อยลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยให้โดนกระต๊อบที่ก่อสร้างด้วยนะครับไม่เช่นนั้นครับมันจะมาซ่อมแซมนะครับทำให้ไม่พังลงไป แล้วก็เราจะใช้ทางฝั่งหมูป่าครับลงไปด้านขวาเพื่อที่จะเช็คครับว่าตรงนี้มีทางฝั่งของกับดักหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเทสลาอาจจะเป็นโครงกระดูกและแก้วใช้เครื่องยิงลูกไฟเข้าไปใช้ระเบิดไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะโจมตีไปที่บ้านได้นั่นเองจากนั้นแก้วก็จะเข้านะครับโดยแก้วจะใช้ซูเปอร์มังกรเข้าไปด้านซ้ายก็จะเป็นการตามเข็มนาฬิกานั่นเองแล้วก็ใช้คิงควีนลงไปเดี๋ยวเรามาเล่นกันพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้ว ตื่นเต้นนะวางแผนอย่างดีนะครับไม่ใช่แป๊กโชว์นะครับโดยแก้วจะทำการใช้แผ่นไหวไปก่อนเนาะ แก้วปล่อยแผ่นไหวไปก่อนครับโดยเราจะปล่อยลงไปตรงนี้เลย ใช่ไหม ใช่ครับแล้วปล่อยสายฟ้าลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง โอเค แล้วก็ด้านบนครับเราใช้แผ่นไหวลงไป ปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง โอเคจากนั้นครับเราจะทำการเข้าไป โดยเราจะใช้หมูป่าลงไปนะครับนั่นไงมีป้อมเทสลาครับเราปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัว แล้วก็ใช้ คนเถื่อนธนูลงไปนะครับเราใช้ เครื่องยิงลูกไฟใช้ระเบิดลงไป โอเคเราน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับจากนั้นแก้วรอก่อนเนาะ เราสามารถที่จะใช้คิงกับควีนไปได้ โดยคิงกับควีนครับแก้วจะทำการเข้าไปด้านล่างเนาะเครื่องยิงลูกไฟจะเข้าไปนะครับน่าจะไม่มีปัญหาเนาะเรารอก่อนละกันรออีกนิดนึงสักประมาณห้าวิเนาะเราจะเข้ากันครับโดยเราใช้บอลลูนลงไปนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้มังกรน้อยลงไปนะครับโอเคบอลลูนจะเข้าไปนะครับโจมตีกับป้อมมอต้า ได้ไหม ได้นะเราเข้าเลยเราปล่อยคิง ควีน แล้วก็ปล่อยซูเปอร์มังกรลงไป ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับปล่อยปูเดนลงไป แล้วก็จะเข้าไปกันครับโดย เราจะเข้าไปเครื่องยิงลูกไฟเข้าไปนะครับเราใช้ skill คัมภีร์มาตักปูเดนเลย โอเค เราจะเข้าไปนะครับแค่เก็บเจไว้ก่อนนะ เจเนี่ยอาจจะเป็น key หลักของเราได้นะครับเพราะเครื่องยิงลูกไฟดูเหมือนว่าจะโจมตีช้านั่นเอง เราเข้าไปนะครับโดยเจเราปล่อยไปที่บ้านดีไหม queen ไปบ้านเนาะโอเค queen จะไปที่บ้านนะครับเราสามารถที่จะปล่อยเจนะครับลงไปได้ แก้วจะปล่อยเจ๊ไปตรงไหนดีเราใช้ skill หายตัว โจมตีบ้านพังลงไป บ้านพังลงไปแล้วนะครับเราปล่อยเจ๊ลงไปด้านล่างเลย แล้วก็เจ๊จะไปที่ป้อม ลาวานะครับโดยซูเปอร์มังกรของแก้วตายหมดเลยนะครับเป็นการวางแผนที่ยังไม่ดีพอเนาะ โอเค โอเคเราไม่มีน้ำยาช่วยนะครับถ้าหากว่าเรามีน้ำยาบ้านครับหรือว่าน้ำยาแช่แข็งครับอาจจะดีกว่านี้เนาะพอเข้าไปนะครับเราถูกโจมตีนั่นเอง แล้วก็ตอนท้ายนะครับดูเหมือนว่านักขี่มังกรจะออกมานะครับแต่ก็เจอกับป้อมพลุก็เลยทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับบอดี้ครั้งนี้นะครับทั้งสามไม้นะครับแก้วไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวให้ชมกันได้นะครับแต่ว่าแก้วพยายามเต็มที่แล้วนะครับที่จะวางแผนนะครับก็เนี่ยแหละครับฝีมือแก้วแก้วจะพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับแล้วก็จะเก็บสามดาวให้ชมกันต้องมีสักวันครับต้องมีสักวันที่แก้วจะทำได้ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชม ได้ดูแก้วเล่นเนาะ โอเคเดี๋ยวเราออกไปนะครับโดยแก้วตีไปได้สองดาวนะครับอย่างน้อยบ้านแก้วก็กันได้นะครับโดยเราตีไปทั้งหมดเจ็ดดาวนะครับได้มาสิบสี่ดาวนะครับก็เท่ากับว่าเราตีได้ คนละสองดาวกันหมดเลยใช่ไหมใช่นะครับใช่ใช่ใช่โอเควันนี้แก้วลาไปก่อนครับคุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างกับวอริกของคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม
All the best of the best. We will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.